วิธีแจ้งเตือนราคาใน Exness แบบที่ไม่ต้องเฝ้ากราฟนะคะ หากเราได้มีการเข้าไม้เทรดเอาไว้ในพอร์ตของเราแล้ว แต่ว่าเราอาจจะติดเวลาทำงาน เราไม่มีเวลามานั่งดูกราฟนะคะ เราสามารถใช้วิธีการแจ้งเตือนราคาได้เลย อย่างตอนนี้ใช่ไหมคะ หมูได้มีการเข้าไม้เทรดเอาไว้ หมูก็จะมีการแจ้งเตือนราคาระหว่างตรงทุนแล้วก็ เอส แอล ของหมู ต่อไปนะคะ หมูก็จะทำการแจ้งเตือนราคาอื่นบ้าง หากราคานะคะมันขึ้นไปถึงแนวต้านที่หมูได้มีการตีเส้นเอาไว้นะคะ อันนี้จะเป็นของ Bitcoin นะคะ หมูได้มีการตีเส้นแนวต้านไว้ที่อยู่ประมาณ แปดหมื่นแปดพันแปดร้อย เหรียญประมาณนี้ ที่นะคะหมูจะทำการแจ้งเตือนราคาตรงแนวต้านเพิ่มค่ะ เพราะหมูก็จะได้ทราบด้วยนะคะ หากว่าราคามาถึงตรงแนวต้านแอป Exness จะได้แจ้งเตือนค่ะ ให้เรานะคะมาคลิกที่รูปนาฬิกาปลุกตรงนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าเมนูการแจ้งเตือนราคานั่นเอง พอกดเข้ามาตรงเมนูการแจ้งเตือนราคาแล้วใช่ไหมคะ เดิมเนี่ยมันจะมีการแจ้งเตือนเดิมของหมูที่ระหว่างทุนถึง เอส แอล ตรงนี้อยู่นะคะ เราจะมาคลิกที่การแจ้งเตือนใหม่ตรงนี้ค่ะ แล้วหมูก็จะกรอกราคาแนวต้านไปเลยนะคะที่ แปดหมื่นแปดพันแปดร้อย เหรียญตรงนี้เลย เราก็กดปุ่มยืนยันค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ การแจ้งเตือนราคาก็จะเพิ่มมาอยู่ตรงนี้แล้วค่ะ ต่อไปนะคะ หมูก็จะทำการแจ้งเตือนราคาหากราคามันลงมาบ้าง เอาสักประมาณ แปดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย เหรียญนะคะ หมูก็จะมาคลิกที่เมนูนาฬิกาปลุกตรงนี้เหมือนเดิมเลย แล้วก็กดการแจ้งเตือนใหม่ค่ะ จากนั้นนะคะ หมูก็จะกรอกราคาที่ แปดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย เหรียญ เสร็จแล้วก็กดปุ่มยืนยัน การแจ้งเตือนราคาก็จะเพิ่มมาอยู่ตรงนี้แล้วค่ะ หากว่ากราฟนะคะ ได้ไปชนราคาที่เราได้ตั้งแจ้งเตือนเอาไว้ใช่ไหมคะ แอป Exness จะทำการแจ้งเตือนเราที่หน้าจอมือถือแบบนี้เลย ทีนี้นะคะ เราก็จะรู้ราคาของกราฟแล้วค่ะว่าราคามันขึ้นหรือว่าราคามันลงแบบไม่ต้องเฝ้ากราฟ